สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้อง Youtube ทุกผู้ทุกคนสาวแหล่คนเก่าคนเดิมนี่แหละจ้า วันนี้มากับสายหิมะ <laughs> มาเป็นสายฝนได้แท้พี่น้อง หิมะเพิ่งจะตกเมื่อนี้เป็นมื้อแรกแท้พี่น้อง เฮ้ยหนาวตกแห้งน้ำ สาวแหล่พาลูก ย่างมาถารถบัสเพราะว่ามื้อนี้สาวแหล่สิไปเฮ็ดธุระในเมือง ธุระสำคัญ <laughs> คันสิเอารถเข็นมาก็เอามาบ่ได้แท้พี่น้อง เพราะว่า มันอยู่มันมันอยู่ดันหิมะ เทิงย้านรถเข็นมันบ่มีแนวครอบเนาะแท้พี่น้อง มันบ่มีแนวครอบย้านน้องเอลินาเปียก สาวแหล่ก็เลยเอามาจังซี่หมูน้อย เอ้า <laughs> นั่งเดียวเบิ่งหน้าแม่ <laughs> มองกล้องดูลูก <laughs> อุ๊ <laughs> หมูน้อย เลี้ยวไปเห็นดังเลยท่านพี่น้อง แก้มดึงดังไปแล้ว ตะเอ๊ะ เอลิน่า อีหลาเบิ่งกล้องดูลูก นี่อ้าว อะตะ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 อ้าว เห็นไป เห็นกล้องไปบัดทีนี้ <laughs> ผู้น่าไทยพี่น้อง ขาวจนพูนอยู่ หิมะตกจังซี่มันก็งามอยู่ดอกเนาะไทยพี่น้อง แต่ว่ามันหั้นหนาว ไปไสมาไสลำบากคันเราบ่มีรถส่วนตัว น้องเนยว่ามื้อเช้านี่น้องเนยตื่นขึ้นเนาะไทยพี่น้อง นางท่าแท็กซี่ไปโรงเรียน นางเห็นหิมะตกนางเลยว่า โอ้ยคิดฮอดอั่น น้ำเฮโลบอยเด้ว่าซั่น <laughs> สิเอาน้ำเฮ น้ำเฮโลบอยมากินกับอั่นหิมะว่าซั่น <laughs> มื้อนี้น้องเอลิน่าสิไปไสลูก น้องเอลิน่าจะไปทำธุระที่ในเมืองติลูก คันบ่จำเป็นน่ะสาวแล้วก็สิบ่พาลูกออกมาดอกไทพี่น้อง เพราะว่าหยังติเพราะว่ามันหนาว มันไปมาลำบากโพดมันหิมะตก ขนาดซัมเมอร์ก็สิไคอยู่ เอ้า เหลียวเบิ่งหน้าแม่เฮ็ดหยัง <laughs> อะตะเอ๊ะ น้องเอลิน่าเบิ่งกล้องดูลูก อุ๊ย <laughs> อุ้ย มีแต่แก้มไทพี่น้อง ดึงดังเบิดแหละ เดี๋ยวสาวแหล่ ขออนุญาตขึ้นรถบัสกันนะจ้าไทพี่น้อง รถบัสมาแล้ว โอ้ไทพี่น้อง เฮ้ยหัวแต่สิมาฮอดบ้านไทพี่น้องเทิงหนาว เทิง ส่งกับเปียก <laughs> เป็นหยังคือเปียกติ สาวแหล่ย่างกันเป็น พาหิมะมาเนาะบัดนี้หิมะมันท่วมขาแข้งพี่นะไทพี่น้อง กางเกงยีนก็เลยเปียก ท่อขาแข้งพี่เนาะพูดนะ ตั้งแต่เช้าตกอยู่สี่โมงแลงแล้ว เฮ้ยหนาว น้องเอลินากันรับ ใครอยู่ safety อย่างดีให้น้องเอลินา <laughs> ยันน้องเอลินาหนาวถอดฮอดเสื้อนั่น หิมะเจ้าของคลุมให้ลูกอีก สองทบ งามเนาะท่านพี่น้อง เอาน้ำเฮลูบอยมาโรยเนาะว่าที่นี่ กินก็ยังสิแซ่บเนาะ งามหนาว ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากให้พี่น้องกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่ในเด้อจ้าเพื่อสาวแหล่สิได้มีแรงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไป สิได้มีแรง เลี้ยงลูกต่อไปท่าพี่น้อง พุ่นน่ะหิมะตกโอ้ตก เบิดมื้อเบิดเว็นเอาโลด ย่างก็ลำบากท่วมขาแข้งเอาโลด คันบ่ว่าไปเฮ็ดธุระนี่บ่ออกจากบ้านเนาะสาวแหล่ มันหนาว พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าท่านพี่น้อง